โอ้โหค่อนข้างจะดูเลยนะครับเพิ่งโดนฝนนะ นี่ฮะถอดกลางนะครับโอ้โห โอ้โหแต่หัวน้ำก็ยังโอเคอยู่นะฮะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ โอ้โห สวยนะครับ นี่ครับผม ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ นี่ครับผม ผึ้งรังนี้ผม เจอไว้น่าจะเกิน20วันแล้วนะครับ ไม่ได้มาตีสักทีนะครับเพราะฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับ ตกทุกวันนะครับ วันนี้ก็ตกนะครับอันนี้ช่วงเย็นแล้วนะฮะตอนนี้ ประมาณ5 โมงกว่านะครับ นี่ครับต้องมันเลือกเวลาไม่ได้นะครับเพราะช่วงเที่ยงฝนตกนะ นี่ก็ ต้นไม้ก็เพิ่งจะแห้งไปนะครับผม ไม่รู้ว่า จะมีน้ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ผมกะจะตีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะพอดีฝนมันตกเป็นอาทิตย์เลยนะครับฝนตกบ่อยมากนะครับวันละ3รอบเลยนะครับ วันละ2รอบ3รอบเลยนะครับ อาจจะถอดกลางหรือว่าอาจจะตัวดำๆตรงกลางนะครับ มันเลยกำหนดผมนะครับเพราะว่า กำหนดผมแค่15วันนะครับ อันนี้เลยกำหนดมาเป็นโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับเพราะฝนตกแบบนี้นะอาจจะฝ่อนะครับผม โอเคอยู่ไม่สูงมากนะครับลุยกันเลยครับผม ภาพอาจจะ ไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วนะฮะ โอ้โหค่อนข้างจะดูเลยนะครับเพิ่งโดนฝนนะ นี่ฮะถอดกลางนะครับโอ้โห โอ้โหแต่หัวน้ำก็ยังโอเคอยู่นะฮะ นี่ครับผม น้ำก็โอเคอยู่นะครับ โอ้เสียดายครับถอดกลางนิดนึงนะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ หัวน้ำสวยอยู่นะครับผม แต่ตัวอ่อนได้ไม่หมดนะครับ ตรงนี้ดำนะครับตรงนี้ดำนะครับต้องตัดประมาณนี้นะลงมาข้างล่างนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังพอมีดอกไม้อยู่นะครับดอกมะขามนะครับ โอเคตัด โอ้โห สวยนะครับ นี่ครับผม ว้าว โอเคครับผมเรียบร้อยฮะ สรุปผลงานนะครับเนี่ยตัวอ่อน ก็ถอดกลางไปนิดนึงนะครับก็ตัดลงมาไม่หมดนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ฮะ สวยๆครับ ประมาณโลกว่านะครับโลกว่าๆนะฮะ หัวน้ำครับผมอันนี้เกสรนะครับ นี่ครับสีแดงๆนี่คือเกสรดอกมะขามนะฮะนี่ครับ น้ำ ประมาณขวดกว่าๆนะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับสวยครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับพอใช้ได้นะ น้ำช่วงนี้เหลวนะเหลวนะครับ จะไม่หนืดเหมือนช่วงเดือน4เดือน5นะครับช่วงหน้าแล้งนะฮะ ช่วงนี้ความชื้นจะเยอะนะฮะ ก็ใกล้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมชุดน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายของฤดูกาลนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกผมก็จะออกหาอยู่นะครับจะออกหาอยู่นะครับแต่ถ้าฝนตก ก็คงพอนะครับ ก็คง ไม่หาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าฝนตก ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงก็จะพอได้หาบ้างนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ